ครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ จบ มหาสีติแปดสิบรูปแล้วนะครับ ทีนี้มาฟัง มหาสาระจากมหาสาวกสิบสามรูป หนึ่ง พระอัญญาโกณฑัญญะ ตำแหน่งเอกตทัคคะ เป็นเลิศทางด้านฝ่ายรัตตัญญู ผู้รู้ราตรีนาน หนึ่ง ทางสุดโต่งสองทางไม่ควรเสพคือ กามสุขัลลิกานุโยโค พัวพันหมกมุ่นในกามคุณห้า รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ สอง อัตตลิกขานุโยโค ทรมานตนให้ลำบาก อดข้าว อดน้ำ อดนอน ปิดวาจา งดพูด เป็นต้น สอง ธรรมภาสิทธิ์ ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตัง นิโรธธัมมันติ สิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมด ล้วนดับไปเป็นธรรมดา ท่านบรรลุโสดาปัตติผล เป็นสังฆรัตนะองค์แรก ในพระศาสนาต่อมาได้ฟัง พระธรรมเทศนา อนันตลักขณสูตร แสดงลักษณะเบญจขันธ์ ว่าเป็นอนัตตา ความไม่มีตัวตน บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปัญจวัคคีย์ทั้งห้า สอง พระมหาโมคคัลลานะ ตำแหน่งเอกตทัคคะเป็นเลิศด้านผู้มีฤทธิ์มาก หนึ่ง อุบายกำจัดความง่วงแปดประการได้แก่ ทำในใจ นึกถึงสัญญา ที่ครอบงำความง่วง นั้นให้มาก สอง ตรึกถึง ธรรมที่ได้ฟังมาให้มาก สาม สาธยายธรรมโดยละเอียด สี่ หย่อนหูและลูบด้วยฝ่ามือ ห้า ล้างหน้าและแหงนมองดูทิศและดวงดาว หก นึกถึง อาโลกสัญญาสำคัญว่า กลางวันไว้ในใจ ทำจิตให้แสวงสว่าง เจ็ด เดินจงกรมกลับไปกลับมา คลี่คลายออกจ้าจ้า มีจิตไม่คิดฟุ้งซ่านไปภายนอก แปด สำเร็จสีหไสยาสน์ ตะแคงขวา ซ้อนเท้าเหลื่อมกัน ทำในใจว่าจะลุกขึ้น ครั้นตื่น ให้รีบลุกทันที สอง ตรัสสอนอีกว่า หนึ่ง จะไม่ชูงวงถือตัวว่าไปสู่ตระกูล สอง จักไม่พูดคำซึ่งเป็นเหตุ ให้เถียงกัน สาม นั่งนอน ในที่สงัด ตามลำพัง ตามสมณวิสัย สอง ทรงตรัสคำถามว่า ข้อปฏิบัติที่เป็นเหตุ ให้สิ้นตัณหาคือธรรมทั้งปวงไม่ควรอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่น ไม่พึงยึดติด เมื่อใดประสบเวทนา สุขก็ตามทุกข์ก็ตาม ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตาม ให้พิจารณา เห็นความเป็นอนิจจัง ชั่วคราว ไม่ยั่งยืน ไม่ควรยึดติด พึงเบื่อหน่ายพึงดับ สละคืนในเวทนาทั้งหลาย รวมถึงกายเวทนาจิต ธรรมทั้งสี่ฐานด้วย ย่อมน้อมไปในธรรม ที่สิ้นตัณหา คือ นิโรธนิพพาน ท่านบรรลุอรหัตผล ด้วยพุทธโอวาทภายหลังจากบวช แล้วได้เจ็ดวัน เก้า พระอัสสชิเถระ ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตรัสเหตุ และความดับของธรรมนั้น มีปกติ ทรงตรัสสอนอย่างนี้ เยธัมมา เหตุปัปภวา เตสัง เหงัง ตถาคโต เตสัญจะ โยนิโรโทจะ เอวังวาที มหาสัมมโน อุปติสสะปริพาชกและสหาย รัก โกลิปริพาชก ได้ดวงตาเห็นธรรมด้วยธรรมบทนี้ ที่พระอัสสชิเถระแสดงธรรมให้ฟัง สิบเอ็ด พระนารกเถระ ประพฤติ โมไนยปฏิบัติ พึงทำให้เสมอ ในเวไนยสัตว์ บุคคลทั้งปวง ไม่เลือกที่รัก ไม่มักที่ชัง ในทางโคจรเที่ยวไป ใครด่าว่าไม่โกรธ โสมนัส ขัดแค้น ใครไหว้ นอบเคารพยำเกรง ก็อย่าใคร่ตอบ จงทำใจให้เสมอ ให้ปราศจากโทษ อย่ามีมานะ ยกย่องพองตน กริยาเย่อหยิ่ง ยกย่องพองตน พึงกำจัดเสียจาก ขันธสันดาน การปฏิบัติโมนยะอย่างอุกฤษ มีชีวิตอยู่ได้เจ็ดเดือน การปฏิบัติมัชฌิมาอย่างกลาง อยู่ได้เจ็ดปี ถ้าปฏิบัติมุทุ อย่างอ่อนอยู่ได้ สิบหกปี ในพุทธกาลหนึ่ง จะมีภิกษุประพฤติ โมนยะปฏิบัติบรรลุอุกฤษเพียงองค์เดียวเท่านั้น คือ พระนารกเถระท่านนี้ สิบสาม พระยสะ ฟังธรรมเทศนา จากพระพุทธองค์ด้วย อนุปุพพิกถา คือถ้อยคำที่กล่าว โดยลำดับห้าอย่างได้แก่ ทาน ศีล สวรรค์ โทษของกามวาจรสวรรค์ และเนกขมะกถา การปลีกตัวออกบวช และต่อด้วยอริยสัจสี่ บรรลุอรหัตผล พุทธสาวกหลายองค์ได้ฟังธรรมสองบทนี้ ต่างก็บรรลุธรรมเช่นเดียวกัน เช่นพระสหายสะทั้งสี่ พระมหากัปปินเถระ และพระเจ้าพิมพิสาร พร้อมด้วยบริวาร สิบเอ็ดนหุต หรือ สิบเอ็ดหมื่น บรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้น สิบหก พระกุมารกัสสปะเถระ ตำแหน่งเอกทัคคะเป็นเลิศทางด้าน ผู้แสดงธรรมอันวิจิตรสหายเก่า เป็น พรหมอนาคามีชั้นสูง ชั้นสุทธาวาสที่เคยบำเพ็ญสมณธรรม ร่วมกันมาในอดีตชาติ ท่านลงมาหาท่าน และผูกปัญหา ให้ไปเฝ้า พระพุทธเจ้าจนบรรลุ อรหัตผล ปฏิสัมภิทา มีพุทธสาวกหลายองค์ที่ได้รับอานิสงส์จากสหายเก่า ในอดีตชาติเช่นนี้บรรลุธรรมเช่นเดียวกัน เช่น พระสภิยะเถระ พระพาหิยทารุ จริยะเถระเป็นต้น ดังนั้นจึงควรกรวดน้ำ อุทิศบุญให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วทั้งโลกธาตุ รวมทั้งญาติมิตรศิษย์สหาย สายโลหิต ทั้งหลายอย่างไม่มีประมาณบ่อยๆเนืองๆ สิบแปด พระรัตปาลเถระ พระเจ้าโกลัมพยะเสด็จออกพา เสด็จออกประพาสอุทยานทอดพระเนตร เห็นพระรัฐปาละเถระ ตรัสถามว่า คนบางคนที่ออกบวชเพราะความเสื่อมสี่อย่าง คือสิ้นโภคทรัพย์ สิ้นญาติ ป่วยเจ็บ และแก่ชรา ความเสื่อมเหล่านี้ ไม่ปรากฏแก่ท่าน เหตุใด ท่านจึงออกบวช พระรัฐปาละเถระได้แสดง ธรรมุเทศสี่ข้อ ที่ได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าว่า โลกคือหมู่สัตว์ อัญชรานำเข้าไปใกล้ความตาย ไม่ยั่งยืน อนิจจตาชั่วคราว โลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอำนาจป้องกันได้ ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน อนัตตา โลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของตน จำต้องละทิ้ง สิ่งทั้งปวงไป ทุกขตา โลกคือหมู่สัตว์พร่องอยู่เป็นนิจ ไม่อิ่มในกาม เป็นทาสแห่งตัณหา อสุภะ ท่านมีตำแหน่งเอกตทัคคะ เป็นผู้เลิศด้านผู้บวชด้วยศรัทธา ยี่สิบสาม อุรุเวรกัสสปะ พระพุทธองค์ทรงตรัสแสดงธรรมเทศนา อาทิตตปริยยาสูตร แสดงอายตนะ ภายในทั้งหก มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ว่าเป็นของร้อน ร้อนเพราะไฟคือ ราคัคคิ โทสัคคิ โมหัคคิ เป็นต้น ผู้ได้สดับและรู้เท่าทัน ย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ไม่ยึดติดในสิ่งเหล่านี้ ปรากฏว่า ท่านพร้อมด้วยน้องชายสองคน และ บริวารชฎิลรวม หนึ่งพันสามคน บรรลุอรหัตผล มีตำแหน่งเอกตทัคคะเป็นเลิศด้านผู้มีบริวารมาก สามสิบสาม พระมหากัจจายนะเถระ พระพุทธองค์ทรงตรัสสรรเสริญว่า ท่านเป็นผู้ฉลาดมีปัญญา สามารถอธิบาย แห่งคำย่อให้ละเอียดพิสดาร กว้างขวาง ดังใน ภัทเทกรัตตสูตร ว่าด้วยผู้มีราตรีเดียว ย่อมเจริญอยู่ด้วยความไม่ประมาท ดังข้อความตัวอย่างเช่น ไม่สุดโด่ง ไปในส่วนข้างปลายทั้งสอง รู้ส่วนข้างปลายทั้งสอง และไม่ติดอยู่ในส่วนท่ามกลาง ไม่ทะเยอทะยานอยาก ไปในทิศเบื้องบน ที่ยังมาไม่ถึง อนาคตในทิศ เบื้องต่ำ ที่ละไปแล้ว อดีต และไม่ทะเยอทะยานอยากในท่ามกลางปัจจุบัน อันจะทำความพอใจมาผูกวิญญาณเอาไว้ อย่างนี้ชื่อว่า ไม่งอนแง่น คลอนแคลน ในธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ละความเชื่อมั่นว่าเป็นของเรา เสียได้ ละจากทุกข์ ชาติชรามรณะ ในโลกนี้ได้ ท่านได้ตำแหน่งเอกตทัคคะ เป็นเลิศด้านผู้ฉลาด อธิบายความย่อให้พิสดาร สี่สิบหก พระพาหิยะทารุจิ ริยะ พระพุทธองค์ทรงแสดง พระธรรมเทศนา ให้รู้จักควบคุมอินทรีย์ทวารหก มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อเห็นรูป ก็ให้สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัส ก็สักแต่ว่า อย่าได้ยิน ร้ายในสิ่งเหล่านั้น ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา คริปา ภิยา เป็นเอกตทัคคะฝ่ายข้างตรัสรู้เร็ว และตรัสสอน พระมหาสาวกองค์ที่เจ็ดสิบเอ็ด พระ บุญสุนาปรันตเถระ ในเรื่องเดียวกันนี้ด้วย คำว่าสักแต่ว่า ซึ่งมีความหมายตรงกับคำว่าช่างหรือ ท่ามกลางแปลว่า ว่าง นิโรธนิพพาน หารายละเอียดเพิ่มเติม ในหนังสือมนุษย์เกิดมาทำไม เล่มสิบแปด สี่สิบเจ็ด พระนันทกะเถระ ตำแหน่ง เอกตทัคคะผู้เป็นเลิศ ฝ่ายข้างให้โอวาทแก่นางภิกษุณี ภิกขูโนวาทกานัง ท่านแสดงธรรมเทศนา ว่าด้วยเรื่องอายตนะหก ตา หู แก่นางภิกษุณีประมาณห้าร้อย ได้บรรลุอรหันต์ ทั้งห้าร้อย อายตนะเป็นหนึ่งในวิปัสสนาภูมิ หก ขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด อินทรีย์ยี่สิบสอง อริยสัจจะ สี่ และ ปจิญจสมุปบาทสิบสอง เป็นเนื้อหาสาระแก่นธรรมของพระพุทธศาสนา พึงใส่ใจสดับให้จงดี หกสิบสอง พระนันทกะเถระ ศิษย์พราหมณ์ภาวรี พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบ ศิษย์พราหมณ์ภาวรีผู้นี้ว่า ผู้ใด ละอารมณ์ ที่ตนเห็นได้ยิน เป็นต้นได้ฟังได้รู้ และ ศีลวัตรกับวิธี การเป็นอันมาก และตัณหาเป็นโทษที่ควรละ แล้วหาอาสวะมิได้ ย่อมข้ามพ้นชาติชราได้ บรรลุ อรหัต และทรงตรัสตอบพระสาวก องค์ที่หกสิบสี่ พระเมฆกะเถระทำนองเดียวกันกับ บรรลุอรหันต์อีกด้วย เจ็ดสิบแปด พระโมคราชเถระ ตำแหน่งเอกตทังคะผู้เป็นเลิศทางด้านผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง ทรงตรัส ตอบคำถาม พระโมคราชเถระ พิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นของว่าง ถอนความเห็นว่าอัตตา ตัวตน ของตนออก ไม่มีตัวเองในเห็น ได้ยิน เสียทุกเมื่อจะพ้นจากมัจจุราชเสียได้ ด้วยอุบายอย่างนี้มัจจุราช จะไม่แลเห็น ท่านได้ฟัง แล้วบรรลุพระอรหันต์ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ